สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับมาฮอดจอดเติงพี่น้องครับ งานฉลองอุโบสถ วัดบ้านบัวขาวตำบลสระบัวอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้เป็นวันที่สิบสี่ มื้อนี้เป็นมื้อเล่น มื้อเกือบรองสุดท้าย มื้ออื่นสิเป็นมื้อสุดท้าย อ่า เข้าไปอีกสองโลครับเราก็จะฮอดหน้างานครับวันนี้ วัดบ้านบัวขาว ตำบลสระบัวอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใกล้ๆบ้านแม่แกล้มนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้แวะไปนะ เราก็มาหน้างานเลย สู่ต่อไปแล้วพี่น้องครับมื้อแลง เพราะว่าหลังจากนี้บ่มีวันหยุดแล้วนะครับยาวจนฮอดมีนา เออสู่ต่อไปครับ อ่ารีสอร์ทนี้เราเคยมานอนนะลาฟ้าใสรีสอร์ท
เหรอ
ใช่แล้ว
เขาเคยมานอนเหรอ
เออ
เขามานอนที่ไหน
ตอนนั้นมางานใส่บุ
อ๋อที่ว่ามันอยู่คนละฝากมันบ่แล้วเขาขี่มันทางที่ว่ามันเป็นนี่เป็นบ่
อืม
ทางเธอนี่ล่ะเออเด้อ มันจะมีทางหน่อยๆแม่นบ่
อืม
ว่าเขาขี่หานะ
หน้างานก็บ่ได้สังเกตหยังยากครับพี่น้องก็จะเห็นธง ธงชาติไทยกับธงธรรมจักรสีเหลือง เนาะ นะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าอ๋อทางเข้างานนะครับ อ่าเราก็มาฮอดแล้วครับ บ้านบัวขาวเนี่ย บ้านบัวขาว ชื่อบ้านเพิ่นชื่อว่าบ้านบัวขาว ครับตรงไปเรื่อยๆพี่น้องวัดอยู่พุ่นล่ะ อ้อมีหมอลำหลายคณะนะฮะวันนี้นะครับ ตั้งแต่เพิ่นจัดงานเป็นงานฉลองอุโบสถนะครับหมู่สิบหก ตรงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเจอ กับวัดนะครับ นี่ก็สิมีหลักเสาอันไฟประดับไว้นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ เอ่อสัญลักษณ์ในเอ่อว่าเพิ่นจัดงานนะครับหม้องใดหม้องใดฮ่าเราเห็นวัดแล้วพี่น้องข้างหน้า นะครับ เจอวัดแล้ว วันนี้พอกันใช้มาเด้อพี่น้อง เอ่อแต่ว่าสิมาฮอดจักโมงก็บ่รู้คือกัน นะครับมื้อนี้ผมถ่ายคลิปนี้แล้วผมก็จะนอน เพราะว่า เมื่อวานนี้มัน ร่างกายเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าบ่ได้นอนพักผ่อน พยายามนอนแล้วมันนอนไม่หลับ เออพยายามเฮ็ดทุกอย่าง พยายามหาขี่รถไป พอดีโชคดีช่วงบ่ายสองโมงขี่รถไปเห็นวัดวัดหนึ่งอยู่ไกลประมาณเกือบสองโลนี่แหละ ก็เลยไปนอนอยู่ฮ่มฮ่มไม้วัดเพิ่นนั่นล่ะ มื้อนี้ก็ เป็นไง ทุ่งนาอีกแล้วครับท่านเราไปนอนเมียมครับผุนผุนเมียมฟังพุ่น นี่ครับ นี่แหละหม้องเล่นมื้อแลง ฉลองอุโบสถนะฮะ ไปยังไงล่ะสู นี่บ่ อ่าระวังไฟดูดนะ อาดโบสถ์หลังงามพี่น้องครับ สถานที่กว้างขวางครับเพราะว่าเป็นทุ่งนานะฮะ ทุ่งนาของเรานะครับ มื้อนี้ร้อย สามสิบกิโลครับบ่ไกล เราก็จะจอดรถในวัดเลยนะครับ เอ้า ขอยังไงล่ะ
สวดยังวัดบัวขาว
หึ ขอไปได้บ่นี่ อ้าวตายแล้วพี่น้อง เพิ่นคือจัดเป็นการเป็นงานอันนี้เด้อ เฮาสิได้นอนบ่คันเฮามาจอดนี่ บ่รู้กันหรอกมานอนก่อนล่ะ มันเป็นโฮมเนาะ
ต้องถามเขาเจ้าก่อนว่าเขาเจ้าต้องหาเจ้า
ฮะ
เขาเจ้าสิต้องหาอยู่ไสบ่
พุ่นแหมพุ่นพุ่น
อ๋อ
ห้องน้ำมีสองห้อง ไม่ได้ดูตามมาตารถอะไรเลย
มีกี่คนนอนเนาะ
ไม่สังเกตอะไรเลย
วัดอิหยังวัดบ้านบัวขาวบ่วัด
เออ
บ้านบัวขาว สระบัวปทุมรัตน์ ว่าเนี่ยสิล่ะบัดนี้พอหนูไปบอกหนูก็บอกผิดเนี่ย
มึงเขาก็สิด่าคอ
สร้างแล้วหนูเบิ่งบ่ได้ทันบ่ได้เนาะ
เออจือกระซัง มาฮอดแล้วครับทุกคนโอ้ยอ่อนซ้อนดิ งานฉลองโบสถ์คือเก่าครับพี่น้องครับ คือสิได้นอนนี่ล่ะพุ่นละเวทีเพิ่นตั้งอยู่ทางพุ่นล่ะ เพิ่นเก็บบัตรจักบาทครับ
บ่เจ็บ
บ่เก็บบ่มื้อนี้งานฟรีบ่ครับ
แม่น แม่นก็บ่ฟรีดอกแต่ว่าทำบุญแล้วแต่ศรัทธา
โอ้ อ๋อแล้วแต่ศรัทธาเนาะ
แม่นเพิ่นปักดอกไม้แล้วก็ หยอดตู้อยู่นี่
อืมเพิ่นตั้งนั่นนี่เนาะพ่อเนาะ
เวทีหันหน้าไปพุ่น
อ๋อหันหน้าไปทางพุ่น
วางอยู่เวที
หลังฮ้านอยู่นี่บ่ครับ
แม่นหลังหันอยู่นี่
โอ้หลังฮ้านอยู่นี่ อ๋อ เมื่อคืนหมอหมอลำคณะหยังพ่อเมื่อคืน
ไพบูลย์
ไพบูลย์ คือบ่เคยได้ยินเนาะบัด
ไพบูลย์
อ้าว
มันตั้งหันใส่อยู่พุ่นบ่
เออหม้องนั่นล่ะ เฮาคือมาฮอดก่อนหมู่แท้วะ
รถบัสเพิ่นมาฮอด มื้อนี้เขามีพิธีหยังบ่คะ
เออนอนนี่แหละ เห็นเพิ่นตั้งอันนี้ย้านเพิ่นสวดมนต์นะ เพราะเมื่อวานนี่สวด เออบ่แม่นว่าสวดดอก แห่กลองยาวเบิดมื้อครับเมื่อวานนี่โอ้เพิ่นจัดงานหลายมื้อพี่น้อง มีหมอลำ
หมู่บ้านมีหมอลำมาบ่
มีมีซุมื้อ
นี่คือมือ
แม่นของเราหลังร้านอยู่นี่ว่าซั่นว่านี่
เขาจะเอาบัตรหนังงานจะขาย
อ่าแล้วแต่จิตศรัทธาปักดอกไม้ไหมเฮ็ดบุญนำทางวัด
อ๋อ อ๋อฟังดอกไม้ที่แม่สิเอ่อตามศรัทธาตามกำลังศรัทธา
เออนี่หลังร้านอยู่หม้องนี่
ไป
นี่
นี่บ่
เดี๋ยวหันหน้าไปพู้น
ขนาดได้หุ่น
แม่น
อ๋อ
ก็คือ นี่หลังร้านเราก็อยู่นี่ล่ะบริเวณนี้มื้ออื่นเช้าเราก็ถ้าหลังร้านอยู่นี่เราก็ออกได้อยู่แล้วล่ะ
เอองานไม่วัดก็ได้
แม่น
มีห้องน้ำด้วยใช่ไหมไม่ใช่ห้องน้ำ
ห้องน้ำในวัดก็มี
บ่นั่นไหม
ห้องน้ำมันเอาไว้ให้คนเบิ่ง
ห้องน้ำคนเขาแหมคนมาเบิ่งเนาะ
เออให้คนเบิ่งสถานที่มื้อนี้กว้างขวางครับเป็นทุ่งนา
คนเพื่อนอยากไปฝุ่นค่ะ
หึ
นั่นนั่น
เอ้าเพิ่นว่าหมอลำตั้งนี่เนาะก็สิตั้งนี่ตั่ว
ทุกคนมันนั่งกันมามันไม่เป็นเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทุ่งนา
เออเฮ็ดทุ่งนา
เมื่อแรกเลยที่ไปหาซื้อคลิปอะไรคลิปนี้ผมมันแหม
เออ เดี๋ยว
หาย
สิไปนอนเด้อบัดนี้ฮอดบ้านบัวขาว
ที่เราตั้งใจแล้วว่าเราถ้าหนูเรียนแล้วก็ไปสองมือล่ะ
โอ้ยเลาเจาะเลาสิเฮ็ดเรือนเขาเจาะเจาะน้ำบาดาลอยู่เลายากบ่รู้เรื่องบ่เคยถามเลาสิรู้จักหยังแล้วเจ้าของบ่เคยถามเลาพ้อกันคลิปต่อไปครับ